สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่ฝนพาทุกคนเข้าป่านะคะ จะไปเก็บเห็ดเหลืองด้วยแล้วก็จะไปเก็บเห็ดดำด้วยแต่วันนี้พี่ฝน จะพาทุกคนไปเก็บเห็ดดำก่อนนะคะทุกคนเพราะว่าพี่ฝนคิดว่าน่าจะโตแล้วพี่ฝนไป มาดูไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วแหละทุกคนตอนนั้นยังเล็กๆอยู่นะ โอเค ตามมาค่ะทุกคนพาไปเก็บเห็ดดำเนาะ นี่ไงทุกคน เห็นไหมเป็นเส้นเป็นสายเลย นู่น ขาเหลืองแจ๊ดเลยนะทุกคน ดูสิ มันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่เดียวนะมันขึ้นอยู่หลายที่แต่ว่า จะไล่เก็บเอาแต่ละที่แต่ละที่เนาะทุกคน อืมใส่ถุงมือจับไม่ถนัด <laughs> ถอดออกก่อน เห็นไหมเนี่ยเห็นขาไหม สีเหลืองจ้าเลยนะ สวยมาก โอ้ดอกนี้แก่เกิน เดี๋ยวจะพาทุกคนเก็บเห็ดเหลืองด้วยนะ แต่ว่าพี่ฝนจะแยกเอาคลิป เห็ดดำกับ เห็ดเหลือง แยกกันอันนี้ถ่ายเฉพาะเห็ดดำนะทุกคน แต่ว่าเวลาใส่ถังอ่ะ ใส่ปนกันไปก่อนเดี๋ยวไปแยกให้ดูที่บ้านนะ พี่ฝนจะไปสรุปคลิป ให้ดูที่บ้านนะคะทุกคนว่า เห็ดเหลืองได้เยอะไหมเห็ดดำได้เยอะหรือเปล่านะจ๊ะ แต่ว่าตอนเนี้ย ดูเก็บไปก่อน ขาเหลืองจ้าเลยทุกคน ปีนี้เนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยฝนตกดี ดีสวีเดนเห็ดหลายหลาย แล้วบัดที่นี่ อัน ฝนตกดีอากาศเย็นบัดนี้บ่ฮ้อน เห็ดก็ออกพร้อมกันหลายยี่ห้อเลย <laughs> เห็ดเพิงเห็ดดำเห็ดเหลืองออกไล่กันไล่เลี่ยกัน จักสิเอาหยังก่อน ออเดอร์ก็เข้าพุบพับพุบพับพุบพับพี่น้องเอ้ย บัดนี้ เอาบ่ทัน ว่าเก็บเห็ดเหลืองก่อนจังสิไปเก็บอันบลูเบอร์รี่หมากแดง โอ้ยพี่น้องเอ้ยโลนเมิดแล้วไปบ่ทัน เถ่าเบิดพุ่นละพุ่นละเห็นบ่พี่น้อง ขึ้นเป็นเส้นไปซ้ายไปพุ่นน่ะ อืม เอากระคู่มาใส่อยู่เด้อ เอามาแยกอยู่แต่ว่าบัดยามเก็บ มันบ่ได้แยกแม่พี่น้อง มันมีเห็ดเหลืองเห็ดอันนี้ ขึ้นน้ำกันก็เลยบ่ได้แยก อืม ไปจังแยกที่หลังดอก เก็บไปก่อน คือยามแต่งหน้าหัน แต่งให้เข้มไว้ก่อนเดี๋ยวมันอ่อนเองวะติ <laughs> พูน เห็นบ่นี่ อันนี้เป็นอีกพันหนึ่งสีน้ำตาล ขาสีน้ำตาลเห็นบ่ ขามันบ่คือกันได้คนละสีเห็นบ่นี่ อืม กรุณาอย่าดูเล็บนะจ๊ะ อืม ยุงกะกัดข่อยนี่เห็นบ่ หลายๆคนแนะนำมาเฮ็ดจังสันเฮ็ดจังสี่เฮ็ดทุกอย่างพี่น้อง <laughs> ขอบคุณหลายๆที่แนะนำข่อยเด้อ ข่อยเฮ็ดมาหมด อีหยังก็เอาบ่อยู่หรอกจ้ะยุ่งนั่น หลายหลายฟังเสียงข่อย <laughs> ฟังเสียงข่อยก็หูมันหลายอีหลี หลายเติบ หลายคัก อ๋อ นี่ขาสีเหลือง เมื่อกี้นี่สีน้ำตาล อันนี้สีเหลืองพี่น้อง เห็นปะ สีเหลืองมันก็จะออกสั่นจักหน่อยนึง มันขึ้นน้ำกันนี่แหละพี่น้องแต่ว่ามันหักกันคนละสี ขามันคนละสีพุ่นล่ะเห็นบ่ สีเหลืองมันก็สี แจ๊ดพุ่นล่ะเห็นบ่ ขึ้นไปพูน ขาเหลืองจ้าเลยเนาะ เฮ็ดเกิดก้อนหมูเถาก้อนหมูบัดพี่นี่ ฝ้าวหลาย <laughs> เกิดก้อนหมูเถาก้อนหมู อึบ ขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยจ้าที่ติดตามเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณ คนที่มาติดตามใหม่นำเด้อจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้า เอฟ ซี ทุกคน น่าฮัก บ่มีไผแบบว่า คอมเมนต์หยาบคายบ่มี มีแต่คนอันคอมเมนต์สุภาพ น่าฮักมากเลย ขอบคุณที่ให้เกียรติสายฝนเด้อจ้า ขอบคุณมากๆเลย มันก็สิมีดอกน้อยดอกใหญ่เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าฝนมันตกเนาะ มันอาจสิใหญ่เร็วเนาะ เป็นบางหม่อง คันเจอแดดหลายๆกะ แดดออกหลายๆกะบ่อันนี้บ่ใหญ่จ้ะ ฝนทำท่าสิใหญ่ฝนตกใส่เน่าเลย มีอยู่มันนั่นต่างกันจ้ะ สลัดเอานี่ออก มันต้องอันมีหญ้ามีหยังติดไปแน่เนาะพี่น้อง มันอันเก็บมือเดียวจ้ะ อันที่บอกว่าให้ใส่กล้องติดหน้าเอิกนั่นมันหาซื้อบ่ได้จ้ะ แล้วก็เวลาถ่ายคลิปนั่นใส่โทรศัพท์ถ่ายจ้ะบ่ได้ใส่กล้อง ก็เลยมันบ่มีแนวติดจ้ะ มันติดบ่ได้บ่ได้ใส่กล้องคือเพิ่นใส่โทรศัพท์เอาจ้ะ นี่ก็เลยใส่แต่อันขากล้องธรรมดา ขากล้องเซลฟี่แน่ เออเออถังสีลมขากล้องเซลฟี่แน่ แล้วก็ใส่อันขาติดกล้องแน่จัง มันก็เลยอันบางบางคลิปมันก็สิถ่ายแบบงามงามบางคลิปมันก็สิบ่งาม สลัดเอาออกมันก็ออกได้อยู่ดอกหญ้าปีนี้บ่รู้จังใดเนาะจ้ะเนาะเห็ดดำอาจสิหลายอาจสิน้อย ฝนตกดีเกิดดีอยู่แต่คนเก็บหลายจ้ะ ทุกปีเนี่ยเก็บมาเก็บเห็ดมาห้าหกปีละบ่เคยเห็นฝรั่งเก็บเห็ดอันนี้จักเทียปีนี้มีจ้ะปีนี้ฝรั่งเก็บทุกเห็ด เห็ดหนังไก่ก็ยังเก็บแหมปีนี้แหมอันฝรั่งมาขายตลาดนัดก็มีปีนี้นี่อันนี้ก็อยู่โล่งๆก็สิต้นแบบสั้นๆสั้นๆน้อยๆเนาะจ้ะเนาะกล้องละหมุนบ่ทัน <laughs> บ่ทันมือคน จริงๆก็ขามันยาวอยู่ได้เนาะ อยู่ข้างใต้ มันก็สียาว หัวมันสิโผล่มาหน่อยเดียวคันมันอยู่ในหมอจังสีนะขามันสีงาม คันอยู่ในหมอแต่ว่ามอดแบบ มอดบ่หนาจังสีมันก็สิขาสั้นๆจ้ะพี่น้อง มันก็สิอยู่แบบ กลางแดดแบบนี้ มันก็สิ อันนี้ขึ้นอยู่กลางข้างทางเด้อพี่น้อง เก็บอยู่ข้างถนน ข้างในป่ามันบ่ทันได้ นี่ ดอกมันยังหน่อยอยู่ไง มันก็เก็บไป เห็น อยู่ข้างทาง เห็นไหมถนน เห็ดป่าพี่ฝนมันมักโซ่ มันมักอวดตัว <laughs> คือคนเก็บนี่แหละมักอวดแห้ง อืม อยู่ออกหน้าเพิ่นเลยอยู่ข้างหน้าเลยย่านเขาบ่เห็น นี่เฒ่าแล้วอันนี้บ่เอา ถอนทิ่ม หมวกดำๆนั่นมันมันเฒ่าเอาไปมันก็สิพาอันดอกอื่นเน่า มันเน่าเด้พี่น้อง มักอากาศเย็น มันออกเร็วปีนี้เห็ดดำเพราะว่า ฝนตก แล้วก็อากาศมันเย็นจ้ะ มันก็เลยออกออกไว ใส่ละถุงมือ จับถือกถาก ดูโผดเว้ย ใส่ถุงมือล่ะ มันนั่นใส่ถุงมือแล้วเวลาเก็บมันมืนแหม จับบ่ค่อยอยู่ ซื้อเกิบบูทมาแบบอย่างแพงเลยแพงแพงพี่น้อง บ่ได้ใส่แล้วก็ เทิงหนักก็หนัก บัดนี้ ใส่ประมาณสามรอบมั้ง ขาดละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้าตีซะหกร้อยน่ะหกร้อยคูณสามอ่ะ คูณสามจุดสองจังใดนี่ล่ะ เป็นพันขาเหลืองนะอันนี้ตรงนี้แถบนี้เนาะ แล้วแต่ว่าจะไปเจอพันธุ์อะไรนะทุกคน บาง บางพันธุ์ก็ นี่สีเหลืองจ้าเลย บางพันธุ์ก็ขาออก ดำๆน้ำตาลนิดๆบางพันธุ์ก็จะเป็นสีส้มนะเหมือนที่พี่ฝนลงคลิปไปแล้วนะ เป็นพันธุ์ขาสีส้ม ตอนนี้มีขาสีส้มกับสีเหลืองนะที่เก็บอยู่ตอนนี้ ดอกก็กำลังตูมๆ มันตอนที่มันจะบอกเนี่ย ตอนที่เราหาเนี่ยมันจะไม่ค่อยจะเจอนะทุกคน มันจะเจอตอนที่เราไม่หาเนี่ยแหละ ตอนที่เราแบบเผลอๆอะเนาะ นี่เนี่ยยังเล็กๆอยู่เนี่ย ไม่เก็บนะถ้ามันยังเล็กๆอยู่ เพราะว่าถ้ามันเล็กมากเดี๋ยวเราเอาไปทำเราแยกไม่ออกอะว่ามันเป็นเห็ดพิษหรือเห็ดไอ้นี่ เพราะว่าค่อนข้างจะเหมือนกันดูยากด้วย นี่ก็เฟ้นเอาแล้วนะเนี่ย แถบนี้ก็ แก่นะ รู้สึกแก่ มันบานไง แต่ว่าแก่มันก็กินได้นะเพราะยังไงเราก็ต้องเอาไปตากอยู่ดีเนาะ พี่น้องข่อยมาเจอเห็ดขาส้ม ดอกใหญ่ใหญ่ พุ่นล่ะ แนวใส่กับบ่มีพุ่น เต็มคุก็เต็มจ้ะแบตก็สิหมดพี่น้องเอ้ยจังแม่นข่อยอัน ขาส้มส้ม ลีลาแท้ จังแม่นข่อยลีลาแห้ง คำแล้ว เต็มคุเลยพี่น้องมื้อนี้ เก็บเห็ดเลย จนว่า ยอม เข้าไปเบิ่งในป่าก็บ่ได้จ้ะ น้ำท่วมน้ำนอง พุ่น น้ำนอง ได้เก็บแต่ข้างนอกนี่ล่ะ ได้เก็บไปรวมหมดเลย เสียไปแยก อีกเที่ยนึงพี่น้อง บ่มีหม่องใส่มันจำเป็นต้องเอานะ เพราะมันกรอบ ทรงสิเฒ่าแล้วล่ะ เห็ดอันนี้ อยู่บ่ทนเด้อนี่ เน่าไวขนาดเลย เฒ่าแล้วด้วย เห็นบ่ ขาสีส้ม ผิดกัน มันมีสามพัน แล้วพันขาสีส้มพี่น้อง นั่งบ่ถนัดเด้นี่ เอามองใกล้ๆก่อน กลับไปบ้านก็ไปแยกอีกเด้นี่เอาออกพึ่ง ต้องพึ่งไว้ จังสั้น มันเน่า มันเน่าไว้ เปาะพร้อมเด้เฮ็ดนี่ สวยงาม ขางามงามเนาะพี่น้องจ๋า พูดผู้ใดเนาะบอกว่า ขอ ขอจักกำมือหนึ่งเพิ่นว่า ให้ตากไปให้แน่ เพิ่นสิเอาไปต้มกินเป็นยาเพิ่นว่าซั่น มีอยู่จุ่มนี่แหละจุ่มเดียวจ้ะ มันเข้าไปเบิ่งบ่ได้น้ำท่วมแม่พี่น้อง หม่องอื่นก็บ่มี เดี๋ยวสิไป เบิ่งอีกอยู่ มื้อใด มื้อใดบ่ได้อัน เก็บเห็ดเห็นไหม สิย่างสิขับรถมาเบิ่ง สิมีอีกบ่ คันมีอีกปีหน้าก็สิได้เก็บแหล้วเนาะ เห็ดขาส้ม ได้เก็บนำหมู่ล่ะ ปาด ไปเก็บเห็ดดำต่อพี่น้อง นี่ ก็อีกพันหนึ่ง พันนี้ขาสีน้ำตาล ออกดำ เห็นปะ ขาสีบ่คือกัน คันใส่ถุงมือนี่นะ หัวหลุดหมดอะหัวแตกหมดพี่น้อง เกิดเป็นจุ่ม ไปเลือกเอาอยู่บ้านนั่นล่ะฟ้าวแห้งพี่น้องจ้าแบตกะสิหมด ก็ฟ้าวทาย มองใส่กะบ่มี เต็ม เต็มทุกขนาน หาคุมือนี่ เห็ดก็อมน้ำดีดีเด้นี่ ฝนตกหลาย ฮอดบ่มีเวลาได้ อันส่อง เห็ดคู่เหมือนให้เพิ่นเบิ่ง อีกแถบหนึ่ง เดี๋ยวมื้อไร มื้อใดมาอีก สิส่องให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง สิอธิบายให้เบิ่ง เป็นคนละพันธุ์ นี่นี่ ได้อีก จุ่มอีกกลุ่มหนึ่ง ขาส้มจ้ะ โอ้ยพี่น้องคอยละ คือบ่เห็นตะกี้นี่นะ ออกก่อนหมู่เด้นี่ จนว่าเฒ่าแหม ขาส้ม อันนี้ขาสีเหลือง ยุงก็อย่าเฝ้ามากัดข่อยเถอะโอ้โหเนาะ หูแล้วว่าค่ำแล้วนะ เอาละเนาะพี่น้องเดี๋ยว เดี๋ยวไปแยก ออกจากกันก่อน เดี๋ยวสิเอาสรุปให้เบิ่ง เนาะจ้ะเนาะ นี่เด้อ เห็ดดำ ได้มาสองโลจ้ะสองโลพอดีเป๊ะเลย พอดีเป๊ะเลย ได้เห็ดดำมาสองโลแล้วก็ได้มา อันเห็ดขาส้มนี่จ้ะได้มาถาดหนึ่ง อืมแล้วก็ได้เห็ดเหลืองนี่ล่ะ เห็ดเหลือง เหลืองเหลือง <laughs> อันนี้สองถังจ้ะ ในหันน่ะสองถัง อันนี้สามถัง ได้ห้าถัง เออบ่แม่น แม่นบ่ <laughs> แม่นอยู่ นี่แหละจ้ะ อันนี้บ่เต็มดี อันนี้ นั่นละพี่น้อง ข่อยเอามาสรุปให้เบิ่งว่าได้ เห็ดดำ เห็ดดำเริ่มออกแล้วพี่น้อง งามๆ อันนี้ตัดขาแล้วจ้า ตัดขาเรียบร้อยแล้วนี่ ดอกสวยๆ ขาส้มขาเหลือง ขาดำ อืม ขาหยังก็เอาเมิดอ่ะเนาะพี่น้องจ้า มาเจอกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ จังใดก็สิไปส่องให้ อีกอยู่จ้า เห็ดดำก็ได้ สิไปส่องมาตากแห้งไว้ เอาไปสู่ อันพี่สู่น้องกินเนาะจ้าเนาะ เจอกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตาม ทุกๆคอมเมนต์ก็ขอบคุณหลายๆ กำลังใจก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า